1,400เองเนี่ย
1,700 1,700แล้ว ทุกคนไปติดตามให้หน่อยครับ เพราะว่าจะเอาช่องนั้นไลฟ์แล้ว <coughs> อ๋อนี่ไงพี่แพรรี่ขอมา อ๋อไม่ใช่
เดี๋ยวไม่ใช่
ทุกคนเร็ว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 ไปกดติดตามให้ก่อนเร็วๆผมจะได้แบบ ส่งปลาวาฬอีก ได้ตัวเดียวเองอะเสียดายฟอร์ดเอาช่องนั้นจะได้คนติดตาม
เอาเดี๋ยวกัน
มาร์กหน้าให้พี่แพรรี่สีน้องฟอร์ด
ขอไปแล้ว
ได้ไหม ไม่ขึ้น
ได้
ไม่ขึ้น
ขอไปแล้วว่าคำว่าแขกรับเชิญน่ะ
ไหน ว่ามีดิ อ๋อนี่ดิ เออนี่ไงได้แล้ว
ยังจำยังไลฟ์ไม่ได้
ได้แล้ว
แต่มันยังไลฟ์เองไม่ได้
อ๋อ
เธอไป
ปิดเสียงไว้ ทุกคนไปติดตามช่องนี้ครับ
ทุกคนไปติดตามช่อง
เออนี่ไงเอ้ยคนไปดูแล้วนี่
เออนี่ไง
ทุกคนค่ะฝากติดตามช่องนี้ด้วยค่ะ 1,500 คน
มิตรที่ดีคือมิจฉา
<laughs>
เดี๋ยว ปกติมันไลฟ์ได้ตอน1,000ไม่ใช่เหรอคะ พี่แพรรี่ปิดของพี่แพรรี่ก็ได้นะ เสียงกล้องมาก
ปิดไปแล้วนี่ไง
ได้ไหมครับได้ไหมครับทุกคน มาแบบมาหน้ามา
มา
ไปจะมาให้ เอาไหมเอาไหม ตอนนี้เลย
แต่ต้องเอาเครื่องนี้ไปไว้ไกลๆก่อน
มีคนบอกว่าขอเป็นมิตรอ่ะ มิตร เหมือนยังเสีย ใคร เดี๋ยวนี้ไม่ถึงพันก็ไลฟ์ได้แล้วนะคะ อุ้ยเสียงมันก้องแป๊บนึง แป๊บนึงนะทุกคน ไม่สวยไม่เสียใจ นี่มันต้องปิดตรงนี้ นี่ โอ้
ยังดังอยู่ไหม
แค่หลับตาฉันก็ยังคงเห็นเพียงแต่เธอ
ดังอยู่ไหม
ดังไหมครับทุกคนยังดังอยู่ไหมครับ ทุกคนครับ มันดังอยู่ไหมครับมันดังไหมครับ น้องฟอร์ดฉายาเด็กดื้อดื้อไหมพี่เพชรว่าฟอร์ดดื้อไหม
ไม่ดื้อ
เหรอ
น่ารัก
เนาะเห็นไหมใครจะดื้อน่ารักจะตาย โอเคแล้วโอเคได้แล้ว
โอเค
มาจะมาให้
ไม่ต้องเอากล้องมา
หรอทำไมอ่ะ
มันเดี๋ยวมันดูไม่ดี
ก็ซ้อมไงไป
มันเดี๋ยวมันมีคนแคปไป
เอาเหรอ เอาไม่ได้เหรอ
มันดูไม่ดี
มันจะหกใส่ที่นอนไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรก็อย่าเนี่ย
เหมือน เหมือนไอ้นั่นอะ
เอาวันนี้นะครับ เธอไม่ใส่นู่นนี่นั่น โอ้ย โอ้ยทุกคนแป๊บนึง
คุณลูกค้าเดี๋ยวเราจะแบบทำความสะอาดผิวหน้าก่อนนะครับ
ไม่ใส่ฟิลเตอร์ใส่อะไรเลย
มา โอ้ยแผ่นมาร์กไม่พอ หลับตาฮะคุณลูกค้า พาวคลินิกกำลังจะแบบเอาแบบน้ำยาราดให้มันแบบ ยาก็ไม่เจ๊กระเดย หี
อะไรนะ
ก็ไม่เจ๊แค่ดิ่ง นี่เราก็จะเปิดออกมาอย่างนี้นะครับ อันนี้จะเป็นของวิซีนะครับ ตัวนี้จะแบบกระจ่างใสนี่แล้วเราก็ปิดแบบนี้เลยอ่ะ หลับตานะครับ อย่าเพิ่งลืมหลับตาก่อน อุ้ยแผ่นมาร์กเล็กมาก
อีฟอร์
อย่าหัวเราะ
ทำไมมันเหลือเยอะจังข้างบนอ่ะ
ก็มัน
พอแล้ว
มันไปไม่ได้แล้ว อ่ะนิ่งๆนะ
อ๋อต้องเอานี้ออกด้วยเหรอ
ใช่ยืนนิ่งยืนนิ่งอย่าพูดเยอะ
อ๋อ
อุ้ยจมูกจริงไหมเนี่ย อย่ายืนนิ่ง
มีแต่คนขำ
นี่ ห้ามพูดเยอะห้ามให้มันยับ และเธอไม่เคย นิ่งๆนะ
ดีจังเลย
นี่
สปาให้ด้วยอ่ะ
อ่ะทางนี้ด้วยนิ่ง อย่าเพิ่ง
เอ้ยมีผัวทำให้แบบนี้เปล่าอุ้ย
นี่เรียบร้อย
เอ้ยมีผัวทำให้แบบนี้ไหมเอ้ย
แค่หลับตาฉันก็ยังคงเห็นเพียงแต่เธอ
อุ้ยไม่มีแฟนทำให้แบบนี้สิอุ้ย อุ้ยไม่มีแฟนทำให้แบบนี้อุ้ย โอเคค่ะ ไม่เคยมาร์กนานแล้วมาร์กสักทีหนึ่งเพราะว่าหน้าเรา วันนี้ทั้งวันเลยมันเมื่อยล้า
คำรำพันยังละเมอเมื่อเธอไม่เคย
อ่า
ทิ้งไป ไปติดตามยังคนไปติดตามกี่คนแล้ว
เดี๋ยวไปดู
ถึง 2,000 ยัง
เนี่ยมากดติดตามหน่อยสิ
ขิงแล้วหนึ่ง ห้ามพูดค่ะห้ามพูดเยอะ
โอเคโอเค
กี่คนแล้ว
เดี๋ยวไปดูก่อน
เว้นตอนจบของมัน Oh no
ทุกคนมาติดตามช่องดิฉันด้วย
ที่อ่านมันทุกข้อควา
ทุกคนช่องข้างล่างค่ะ
ม
ทุกคนช่องข้างล่างค่ะ
เว้นตอนจบของมัน ติดตามแล้วค่ะแผ่นมาร์กเล็กจมูกจริงแรงมากเอาทำไมพูดแบบนั้นล่ะ ห้ามพูดเยอะพี่ไม่ได้ห้ามพูดเยอะ พี่ไม่ได้ห้ามพูดเยอะ เร็วฟอร์ดไพรี่ด่าไม่ได้ <laughs> เออว่ะเขาพูดเยอะไม่ได้แล้วลืม ทำให้เขาหัวเราะก่อน พี่แพรรี่ห้ามอันนี้ห้ามพูดเยอะ ไปติดตามอย่างทุกคน
ที่รักเอาวันอีกอันไหม
อันไหนครับ
โทรศัพท์อีกเครื่องนึง
อันนี้เหรอ
ไอโฟนเขาอะอ๋ออยู่ไหนโอเค
นี่
ก็จะลงคลิป
เข้าทางแล้วเสร็จแน่ <laughs> กี่คนแล้วกี่คนแล้ว ติดตามแล้วครับอ้าวพี่ไม่ได้ออกเหรอ
อืม
เอาทำไมอ่ะ
ก็ออกมาเช็คว่ากี่คน
โอ้ยมันเช็คได้อยู่อันหลังอ่ะ ปิดไฟปิดไฟไม่ได้ เอ้ยแต่ว่ามันรู้สึก
1,800แล้ว
เฮ้ย
เหลืออีกแค่ 100 กว่าคนเอง
เหลืออีก 200อู้เร็วมากเลยนะถือว่าเร็วมากเลยนะแล้วแบบเวลาเนี้ย
เดี๋ยวขอขึ้นมา
เห็นกันทุกวันทุกวัน ไม่รู้อะไรสักบ้างเลย
กดไปแล้ว
วันนี้ ยอมรับ ปิดไมค์ปิดไมค์ ฮัลโหลปิดไมค์มาปิดให้ ไม่ใช่
อืม
โอเค ทุกคนส่งประวานเลยค่ะโทรศัพท์อยู่กับเขาอ่ะ เหรียญมันหมดแล้วมันส่งไม่ได้ละมันได้แค่ตัวเดียวแกไม่แลกไว้เยอะ <laughs> ถ้าแกแลกไว้เยอะหมดแล้วเมื่อกี้ไม่เหลือละฟอร์ดจัดฟันเสร็จแล้วไม่ใส่รีเหรอคะ ไม่อยากใส่รีอ่ะอยากใส่ใจ อ่ะคำถาม Q&A ครับ ถามมาได้เลย ช่วงนี้มีโอกาสจะถามรีบถามนะครับ พี่เพรเรียนนี้ราคาเท่าไหร่
3 บาทอะคูณไปดิ48,000 คูณ 3
4 4 2 เป็น 120,000มันแกะยังไงอ่ะ มันใส่ยังไงพี่แพรรี่ มันใส่ยังไง สอนหน่อย ทองจริงไหม
ทองปลอมมั้ง
มีคนคนหนึ่งอุวาสนาได้ใส่ทอง พังคามือนี่ฮาเลยนะโอ้โดนด่านะสิ พี่ก็รู้อยากพูดเนาะ อย่าหาว่า พังคามือนี่ฮาเลยนะ นี่ กี่บาทนะ3 บาท
ทำแต่ คุณโดนวีแล้ว
คาเทียเหรอครับมันคือคาเทียเหรอ
ใช่
อุ้ยคนนี้เขาก็เก่งอะ น้องฟอร์ดบวชวันไหนครับบวชวันที่12 11จะ12สิงหาเฉย12 11 12มีนาเอ้ย11 12เมษาครับ แกะยังไงนะ พี่ไปดิขออีกรอบหนึ่งแกะไม่เป็นอ่ะ อ๋ออู้แกะง่ายจัง อ๋อตรงนี้มันต้องบีบตรงนี้ ทุกวัน ไม่รู้อะไรสักบ้างเลย ทุกคนมีอะไรจะถามรีบถามนะ
ทำไม
Q&A ไงครับเพราะว่านานๆฝัดจะมาไลฟ์ที
เออ เขาจอเขาใจให้ด้วย
ขอจอเข้าใจให้ด้วยครับทุกคน แต่ถ้าถามเรื่องแฟนก็ถามได้นะครับแต่ถ้าไม่มีแล้วอย่าว่ากันเด้อ ถ้าหากว่าเธอมีแฟนคนหนึ่งที่ไปเห็นกันทุกวัน
เดี๋ยวมาตรงนี้ทำไม มันเห็นข้าง
ไม่เห็น ไปติดตามช่องใหม่หรือยังครับ แต่งเมื่อไหร่อะครับอันนี้ยังไม่ทราบเลยจริงๆ
เนี่ยแล้วต้องมาตรงเนี้ย
เอาแค่นี้พอให้เห็นนิดเดียว มาอยู่นานไหมคะรอบนี้มา1 อาทิตย์ครับผม เอาแค่นี้พอครึ่งหน้าพอ เมื่อคืนนอนหลับฝันดีไหมคะ ก็ ฝันนิดหน่อย <laughs> ชอบคู่นี้ วันนี้เห็นคุณฟอร์ดที่เซ็นทรัลลาดพร้าวด้วยค่ะจริงเหรอครับ ไม่เห็นพี่แพรรี่เหรอครับ คุณลักกี้ พี่แพรรี่ คำนี้เขาถามว่าโสดไหมคะ
มึงเห็นเมียเขานอนอยู่ตรงนี้ไหม
<laughs> อย่าถามเยอะอย่าถามพี่แพรรี่อย่าถามอะไร
ฮะ มึงไม่เห็นเมียเขานอนอยู่ตรงนี้เหรอ
อย่าถามอะไรที่ให้แกพูดเยอะ หน้าแกอันนี้กระบุยอ่ะ <laughs> มูกินเอากระบุย <laughs> สเกิร์ลเลยโอ้ย ไม่น้องเซิร์ช
อืม
<laughs> แกมาร์กยังไม่ถึง5 นาทีเลย อย่า <laughs> นี่มันแบบถ่ายยับถ่ายับมุ เราเอาแผ่นมาร์กออกก่อน สายตาพิฆาต
อะไร
สายตาพิฆาต ขำลั่นบ้าน เมนเฮย มุกกระบุย
มันต้องพูดอย่างนี้แหละ
มุกกระบุย ไหนพูดยังไงนะ
ไม่เห็นเหรอ เนี่ย
มุกกระบุย จะนับแปลว่าอะไร เฮ้ยเขาไม่ให้เอาโดนหมอน ห้ามโดนหมอน
โอ้น่ากลัวมากเลยอ่ะน่าบวมมาก
จริงอ่ะแค่นี้ แผ่นมาพอดีเลย มีคนนอนกรนไหม
อย่า
<laughs> อะไรอ่ะ น่ารักเกิน FC อย่างเราก็จะติดตาม
อย่าเอามาลงล่าง อย่าเห็น
<laughs> เอา พี่ชาย อะไรพี่ชาย แปลหน่อยค่ะ หัวเราะอร่อยเกิน เมื่อกี้เธอกระบุยเยอะสลังสลัง
ไปนอนทางนู่นปะ
สลัง สลังเฮ้ย มุกกระบุยเฮ้ย เอ็นดู มือซนนะดูแล้ว กล้องพบจะเครซี่หล่อมาก เหรอ น้องกล้อง อุ้ยเท่ว่ะ อุ้ยดูดีมากอ่ะ เหมือนในแบบอ่ะ สาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณหน้าบูดแล้ว ตัวจริงหล่อมากแต่ไม่เคยเห็น ยังไงวะพี่เฮลี่
มึงก็ต้องตื่นก่อน
ตัวจริงหล่อมากแต่ไม่เคยเห็น โอ้ย thank you น้องกล้อง ส่งดอกกุหลาบให้ด้วย น้องฟอร์ดดูแลแพรรี่ของเราด้วยนะ ดูแลอย่างดีเลยครับ ดอลลาร์เด็กอันไหนมันเต้นงุยบัตรออยกีอันนี้มุรุยซันออยกีมาร์กมุรุยซัน กินน้องละออเนาะกีเธอละออ ตัวจริงหล่อมากเคยเห็นในไลฟ์ว้าว แต่ถ้าเจอตัวจริงก็คือแบบ จะ จำไม่ได้อะทุกคน เพราะว่าแบบผมใส่ฟิลเตอร์อะ ระวังปะ ระวังปะไดกิเดอร์ ไดระปือไดระปือ ไดระปือขลัง ยุบนี้น้องเธอเสดย บองแพรดี บอง
อะไรกัน
ฮะพี่แพรดี พูดไม่ได้แต่ฟังออกทุกคำมีอยู่จริงแม่นโรยบองยายบ้านยายมันม่านหรือขมายายบานสดับบาน บตูอีสระแถวขเมโอย บตูสระเดลกิยายขเมบานเนาะกิน้องทายกิกึดทาเองยายขเมนมานสดับขเมมันเกิดแต่เองก็สดับเกิดเบอกี้ยอยเอ้ยเดลทาเองนู่นเองก็สดับแจงสนอมนี่กรูพละบุรีรัมย์สนอมบาท เกิดกา มวยปีใบบุญปรำประมูลประบินประใบประมูลดับ
อย่า
อย่าพี่เพรดี้นอนดีๆมันยับหมดแล้ว ฟังเขมร ทำอะไรอ่ะ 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 ไม่ต้องถามนะครับว่าอะไรยังไงฝัดหันหลังให้พี่แพรดี้ครับทุกคน
อย่าเอาอันนี้ไปเอาไปทางอื่น
ไม่เห็นหรอก
ชอบจังเลยฟิลเตอร์ไม่ได้เนี่ย
จริงเหรอมันไม่น่ารักเหรอ
อะไร
อะไรนะ เทิบตะเปิล บองพอดีมาน้องยี่กี่มอยเทิบได้กี่เธอละออเนอร์บาท
เอาอันนี้ให้เขาหน่อย
เอาอะไร
มันยาวแบบรูปให้เขาหน่อย
มันเรียบแล้วอ่ะเดี๋ยวให้ดู
ไม่เอา
ไม่เดี๋ยวให้ดูนิดนึงมันเรียบแล้วครับ
มันไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่
มันเรียบแล้ว
ทำให้เขาหน่อย
มันกินอันนี้ดีนะกินแผ่นมาร์กดีมากหน้าพี่มาเดีย
โอเคแค่นี้แหละ
นั่นเขากี่ขายับ ต้องเธอกี่เซิร์ช ทุกคนส่งของขวัญให้หน่อยเร็ว ขอดอกกุหลาบสัก500 ดอกไหม สัก500 ดอก <laughs> มีคนว่าด้วย
ว่าอะไร
มูทมจะนับ
คืออะไร เขาไม่ให้พูดมันมาอยู่
ทำไมแกล้งกันแบบเนี้ย ไม่ได้เลยเนี่ย มูทมจะนับถ่ายโว้ฟอร์ดขึ้นเขาหรือยังยังครับว่าจะไปวันขึ้นวันที่เท่าไหร่นะขึ้นเขาคิดจะเกินที่เท่าไหร่ มันปิด28
นะ
สนอมเตอร์ เฮ้ยใหญ่บ้านว่ะใหญ่บ้าน กระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภี อุ้ย เจอตัวเองเลย โชคดีจริงๆเกิดมาแบบ หน้าตาแบบได้พ่อได้แม่มาก
อืม
น้องก้องไงงาม อุ้ยกล้องตกใจหมดเลย ไปขึ้นเขาหรือไปให้เขาขึ้น อ่ะพี่ก็ลองคิดดูนะรถฟอร์ดอ่ะพี่ไม่ได้ยังขึ้นเลย น่าภาษาอะไรกับฟอร์ด เขาจะไม่ขึ้น พักที่ไหนพี่ไม่ได้ พักอยู่ที่
ไม่บอก
ลาสาครับ ลาสาศาลา คืนละ เกือบหมื่น พี่แพรรี่เป็นคนแบบพามา เนี่ยเกิดเป็นฟอร์ดมันก็ดีอย่างนี้แหละ
ทำไม
วาสนาด้วย มาพักที่พักคืนละแบบ เกือบหมื่น จริง จริง ศาลาวิวสวยสวยมากสวยมากออร่ามาก สอบบรรจุที่ไหนคะที่จันทร์ครับ จะมาสอบที่จันทร์ บ้านแฟนอยู่นี่จะให้ไปสอบที่ไหนล่ะครับ ถ้าไม่อยากพูดก็ไม่ต้องพูดก็ได้ โอ้ย งุยเด็กเฮ้ยเตบัตรมาเต็นงุยบัตร ของขวัญยังไม่ถึง500หัวใจเลยหัวใจ ดอกกุหลาบหัวใจอ่ะ500วาสนาได้เจอพี่ฟอร์ดตัวจริงถ่ายรูปด้วยกลั้นหายใจอุ้ยน่ารักมากขอบคุณมากครับ น่ารักมาก น่ารักเกินปาวานต้องมาแล้วพี่แพรรี่ ตอนนี้พี่แพรรี่ สองข้างวางอยู่ตรงไหน อ๋อมืออ๋อ วางอยู่ตรงนั้นครับ อยู่กับโทรศัพท์ครับทุกคน
ทำไมอะ
ป่าขอถามว่ามือพี่แพรรี่อยู่ไหน
โอ้หล่อนไม่ต้องรู้หรอกมือฉันซุกซน ติดตามช่องให้หน่อยเร็วเท่าไหร่แล้วเนี่ย
กี่แล้วอ่ะ กี่แล้ว ว่าวไทยสอดเขมร ก็เป็นลูกเขมรเนาะครับก็ก็ขมาดเกิดคนมันเขมรเนาะแม่ก็เกิดเขมรเอาเกิดเขมรบาท ยายซีมบานยายเขมรบาน เด็กยุบเลบาทก็ ไงเนี่ยก็สมัยนี้ก็ได้ยุบบาทก็จอบเอ๋ยก็มันไม่โอยเถอ ตีบาทมันจะงุยสิ
อะไรอ่ะ
ฮะเขาถามว่าพี่แพรรี่ง่วงยังผมก็เลยบอกว่ายังพี่แพรรี่กำลังมาร์กหน้าอยู่ นูสระนานี่ซอตะเข้าจุยบัตรซอตะเข้าจุย สระตะเข้าจุยโนอีตะเข้าจุยสเกิลล่ะ วัดบ้านบุญช่วยอะครับ โรงเรียนตะเข้าจุยบัตรซอสมัยซอสมัย โนพระประชัย ครูส่งการบ้านกี่โมง
ทุกคนฝากช่องใหม่ด้วย
ฝากช่องใหม่พี่แพรรี่ด้วยนะครับอย่าลืมไปติดส่งของขวัญให้ก่อนเร็ว รู้จักครับนั่นแหละนั่นแหละฝนอยู่บ้านนั่นแหละครับ กาบูก็ไง มาตนอบปีตนอบเมซาบัต บองนูสโร ตะโกรีตะโกรีนี่บัตก็บิดบีเคเนียเหรอ มันชง่ายเวลา อยู่แถวบุรีรัมย์บอกใช่ครับเป็นคนบุรีรัมย์ที่พูดเขมรได้ครับสโร ซัมลีติมูบอโอ้ยเดยนะบัต ติดมารอบมาด้วย เมนกันตรึมโรยกาบูเมียนบาทเมียนกี่เฮาทัศเลยนะดาวเคียงเดือนดาวเคียงเดือน บุยเวือดบาท บวชวัดหรือบวชวัดบวชวัดครับบวชวัด ครูฟอร์ดไปขายทุเรียนที่จันทร์บ่อจ่าใช่ครับมาขายทุเรียนครับถ้าไปงานบวชไปนอนที่วัดรอได้ไหมครับ เดี๋ยวมีบ้านให้นอนอยู่เดี๋ยวกางเต็นท์ให้นอนมาได้เลยครับพี่เอกริน นอนงงในดง บวชวัดไหนครับบูอิสระตะเขาจุยบัตขมาดบบูบรูอิสระตะเขาจุสเนบบูรุยขมาตโนอิสระสมัยบัต บ้านคนบ้านคน ส่งของขวัญให้ก่อน500ผมจะลงไลฟ์ละ เร็วเร็วเร็ว สมัยนะสมัยจะเข้าจุยบัตร พระพลชัยนะครับ รู้จักไหม ยายมันเกิดตี สดับสดับก็สนอมสเดจเน งุยดีโอ้ยงุยให้บัตร500ยังอ่ะขาดอีก2-3 ดอก อ่ะ500ละ มันเด้งไม่เคยไป บวชกี่เดือนบวช15 วันครับประมาณเกือบ20 วันอะ
อะไรครับ
น่ารักเฮ้ยตึงแล้วเด็ แต่เขาไม่ให้มาร์คแห้งมากนะเพราะว่ามันจะดูดกลับคืน
เรื่องมากไปหมด
บองนูสรนาจะลงแล้วนะทุกคนลงละฝนลงแล้วครับทุกคนบ๊ายบายเจอกัน
ใช่ทุกคนเราต้องนอนแล้วค่ะ
ต้องนอนแล้วครับคืนนี้เดี๋ยวมันดึกเกิน ไปนอนดีกว่า